เผ็ดนักรักซะเลย แค่จะชวนกันกินส้มตำธรรมดา แต่เรื่องมันไม่ธรรมดา เมื่อหนุ่มขี้กลัวต้องเจอสาวสายแซบงานนี้ความเผ็ดจะจบที่ลิ้นหรือจบที่หัวใจ นี่นี่พี่โต้งจะกินส้มตำทั้งที อย่ามาทำปากจู๋ใส่ตำปลาร้าหนูหน่อยเลยนะ
ก็พี่กลัวกลิ่นมันติดเสื้อน้องแก้ม เดี๋ยวแมวหน้าปากซอยเข้าใจผิด คิดว่าพี่เป็นอาหาร
<laughs> แหม หรือพี่กลัวสาวคนไหนจะตามกลิ่นมาเคลียร์มากกว่าแมวกันแน่
โอ้ยโอ้ยไม่มี ไม่มีใครเลย มีแต่แม่ แล้วแม่ก็แพ้กลิ่นปลาร้ามาก
งั้นให้หนูตำให้นะ แซบๆเลย รับรองกลบร่องรอยสาวเก่าได้หมด
โอ้ยโอ้ยก็ได้ แต่ขอพี่ใส่หน้ากากสองชั้นตอนกินได้ไหมล่ะ
หน้ากากเหรอ พี่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยถึงจะรอดกลิ่นนี้
งั้นตำมาเลยแก้ม เผ็ดแค่ไหนพี่ก็จะอดทน ขอแค่ได้ใจเธอไปด้วยก็พอ
สรุปความป่วน หนุ่มกลัวปลาร้า แต่แพ้สายตาสาวแซบสุดท้ายไม่รู้ว่าเผ็ดเพราะพริก หรือจักจี้หัวใจเพราะความรักกันแน่